ว่าอย่างนั้นนะคะ
ตอนนี้ขบวนแห่กลองยาวจาก เจ้าภาพโนนยางนะครับ กำลังเคลื่อนเข้ามาด้านหน้าเวทีนะครับอย่างสนุกสนานนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้มีเกียรติที่ยืนบนบนเวทีนะคะก็ขอความมายืนอีกนิดนึงค่ะอดทนนิดนึงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ
หลายแผ่นก็เตรียมตัวไว้นะครับอีกไม่นานก็คงได้ร่วมสนุกสนานบนเวทีแห่งนี้ ท่านใดที่จะเหมารำวงนะครับก็จะมีจุดให้
ค่ะอยู่ฝั่ง
ที่ตะวันออกข้างนี้
นะคะข้างเวทีอยู่ใกล้
นะครับ
อยู่ฝั่งซ้ายมือของพิธีกรถ้าหันหน้ามาจากด้านหน้าเวทีก็อยู่ฝั่งขวามือนะคะจะมีโต๊ะนะคะรอจำหน่ายบัตรนะคะเหมารำวงได้นะคะ ตอนนี้ขบวนแห่ หกนะคะก็ เข้ามาถึง กลาง กลางบริเวณหน้าหน้าเวทีแล้วนะคะนำทีมผู้ถือธงคือ ท่านนายกสมเพชรหมื่นวงศ์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยางนะคะจะส่งมอบธงให้แก่ นะคะทีมพ่อค้าแม่ค้า ต่อไปนะคะ
ครับขบวนก็ เคลื่อนเข้ามาใกล้เวทีทุกขณะนะครับรออีกสักครู่ก็คงจะถึงขั้นตอนพิธีมอบธงให้กับเจ้าภาพในปีถัดไปนะครับ คึกคืนสนุกสนานมากครับทางเจ้าภาพโนนยางปีนี้จัดเต็มนะครับ โนนยาง ก็ไม่ธรรมดานะครับจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะครับ นำโดยท่านนายกสมเพชรหมื่นวงศ์นะครับ ท่านได้เตรียมงานมาเกือบเดือนแล้วนะครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ รวมทั้งทีมงาน บุคลากรของอบต.โนนยางครับ
ค่ะตอนนี้ธงให้กับตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าที่จะเป็น ผู้จัดการแข่งขัน กีฬามวลชนสัมพันธ์ครั้งที่สิบต่อไปนะคะส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับเป็นเจ้าภาพปี
ขอเสียงปรบมือหน่อยมอบธงเจ้าภาพกีฬาปีต่อไปนะครับ
สองพันหกร้อยสิบแปดได้แล้วค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อากาศเรียนเชิญท่าน